รถปี ยี่สิบสอง ผ่อน หกพัน บาท เอาไหม มาครับวันนี้กลับมาพบกับพี่มอด วันนี้จะมาแนะนำรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคัน ที่บอกเลยว่าโหผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท หรือจริงๆ เขาบอกว่าถ้าตลอดอายุสัญญาเนี่ยแพงกว่า หกพัน นิดเดียวมาเดี๋ยวมาบอกกันก่อนว่าเจ้าคันนี้เป็นรถอะไรกัน คันนี้ Toyota Yaris ตัว หนึ่งจุดสอง เอ็น ที ปี สองพันยี่สิบสอง และที่สำคัญไมล์วิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโลเท่านั้น เดี๋ยวมาชมรถกันก่อน เขาเป็น Minor Change ดูจากกระจังหน้าสีดำนี่ตัดด้วยโครเมียมแบบนี้รังผึ้งแบบใหม่กระจังหน้าแบบใหม่เลย ตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นตัว เอ็น ที เนาะก็ยังไม่มีไฟตัดหมอกคู่หน้าเท่านั้น ส่วนตัวรถเขาเป็นล้อเดิมๆจากโรงงานแบบนี้ก็คือเป็นล้อกระทะมาพร้อมกับฝาครอบตัวยางใหม่กริปนี่ยางใหม่กริปปี สองพันยี่สิบสอง ของ Bridgestone โอ้โหเรียกได้ว่าออกไปไม่ต้องทำอะไรเลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของรอบคันกันก่อน อย่างที่บอกตัวรถใหม่มากๆ แล้วคันนี้เนี่ยเขาเป็นแบบแฮชแบ็กห้าประตู นี่ ตัวรถด้านหลังจะสามารถพับเบาะ เข้าไปได้ เวลาคุณจะใส่ของหรือสัมภาระที่ใหญ่มากยิ่งขึ้นแบบนี้เลย ก็กดปุ๊บพับไปแบบนี้เลย แบบนี้แบบนี้ และที่สำคัญรุ่นนี้นะ เขาจะไม่ได้มียางอะไรทำให้วิ่งไม่เกิดเสียงกระแทก แต่เขาจะมีในส่วนของ ปั๊มลม และก็ตัวซ่อมยางแบบนี้มาให้ เรียกได้ว่าช่วยลดน้ำหนักของตัวลงไปได้มากๆเลย แล้วก็ ในส่วนของภายในตัวรถ เดี๋ยวมาดูภายในกันตัวรถกัน รุ่นนี้เป็นกุญแจแบบรีโมทแบบนี้แล้ว ภายในของตัวรถจะเป็นเบาะผ้าสีดำกำมะหยี่นี่สีดำกำมะหยี่ภายในดำสนิทตัวนี้เรียกได้ว่าตัวเบาะไม่ขาดไม่ย่นพร้อมใช้งานกันเลยทีเดียว แล้วก็เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวไมล์กันว่าเขาวิ่งไปเท่าไหร่ตะกี้บอกแล้ว หมื่นสี่ ตึมเน่ปัจจุบันวิ่งอยู่ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยสามสิบเก้า กิโลเท่านั้นเอง รถสตาร์ทติดง่าย เเสียงแน่น เพราะว่ารถใช้งานน้อยแล้วก็ที่สำคัญระบบความปลอดภัยเขาจะมีในส่วนของ ถุงลมนิรภัยมาให้ไม่ว่าในส่วนของพวงมาลัย คอนโซลหน้าคาน A คาน B แบบนี้โอ้โหความปลอดภัยแน่นๆ แล้วก็ตัวรถรองรับเครื่องเสียง ซี ดี เอ็ม พี สาม ยู เอส บี ช่อง เอ ยู เอ็กซ์ ตัวแอร์เย็นเป็นแบบ manual ก็คือใช้มือปรับแบบนี้ เกียร์เป็นแบบอัตโนมัตินี่ขั้นบันไดแบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูในส่วนของด้านหลังกันนะครับ ขออนุญาตดับเครื่องก่อน ใหม่ๆแหมพับเบาะลืมดึงขึ้น นี่ใหม่แบบนี้เลย พร้อมใช้งานอ่าใครที่กำลังมองหารถที่บอกแล้วว่าผ่อนเริ่มต้น หกพัน บาท เพราะว่าบอยรถบ้านของเรามีโปรโมชั่นช่วยผ่อนอยู่ หนึ่งพันห้าร้อย บาท หก งวดแรกคันนี้ ถ้าผ่อนปกติ เจ็ดพันหกร้อย บาท ไม่ติดแบ็คลิสต์มีสลิปเงินเดือนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มข้าราชการพนักงานบริษัท เข้ามาหาเราเลย ผ่อนเพียง เจ็ดพันหกร้อย บาท เราช่วยผ่อนอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท ให้ หก งวด ให้ หก งวด เห็นไหม จะเหลือเพียง หกพัน บาทเท่านั้น ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยที่ช่องทางเพจของบอยรถบ้านได้ทุกสาขา หรือจะโทรหาพี่มอดก็ได้ว่า เอ๊ะ สนใจเจ้า Yaris หนึ่งจุดสอง เอ็น ที ปี ยี่สิบสอง คันนี้ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด สอง สี่ เก้า หก ห้า สี่ ห้า โอเค วันนี้แนะนำแต่เพียงเท่านี้ ครั้งต่อไปเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
บอยรถบ้าน การันตีคุณภาพด้วย Cool Inspection บริษัทตรวจสภาพรถยนต์ชั้นนำจากประเทศญี่ปุ่น ตรวจละเอียดสูงสุด สามร้อยสี่สิบสี่ จุด เพิ่มความมั่นใจรายงานผลเข้าใจง่าย